มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ มันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
การต่อสู้นี้ มิกเป็นฝ่ายชนะ
พละกำลังกับสมองอ่ะยังไงพละกำลังก็ชนะขาดลอยเว้ยต่อให้ฉลาดแค่ไหนนะ ก็สู้ความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดไม่ได้หรอกเว้ย
หัวหน้าคิดว่าความฉลาดมีไหวพริบ กับความแข็งแกร่งมีพละกำลังแล้วก็อดทนเนี่ย คุณคิดว่าอะไรชนะอ่ะ
ความฉลาดสิ
เฮ้ยเมื่อก่อนผมก็คิดเหมือนคุณนะ แต่เอางี้ ดินสอเนี่ย แทนความฉลาด ส่วนไอ้ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ย แทนความแข็งแกร่งแล้วก็มีพละกำลังอันมหาศาล คุณดูนะ อือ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  คุณดูดิ ก้อนหินไม่เป็นไรเลยอะชิวๆไว้คุณ
เนี่ยเพื่อนนาเดียเว้ย ขอบใจมากนะนาเดีย ที่มาให้กำลังใจมิกอะ
เก่งมากเลยมิก
ขอบคุณนะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันต่อดีกว่า สู้ๆนะ ตั้งใจซ้อมนะมิก ไปก่อน
โอ้ย อ้าว เป็นไรตะคริวกินเลยเนี่ย บอกให้ต่อยเบาๆไงรัวไม่ยั้งเลยนะ
นี่คุณ คุณดูดิ ดินสอหักไว้คุณ ที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยนะก็คือ ดินสอเนี่ย ก็เหมือนทีมของเรา ส่วนไอ้ก้อนหินก้อนใหญ่นี้นะ ก็คือทีมที่เราจะเจอในแมตช์ต่อไป ก็คือทีมเลิศวัฒนา ทีมที่แข็งแกร่งระดับสุดยอดและก็น่ากลัวที่สุดที่เราจะต้องเจอ เฮ้ย นี่ คุณยิ้มทำไมเนี่ย ตกลงว่าคุณไม่กลัวทีมคู่แข่งที่เราจะต้องเจอในแมตช์ต่อไปเลยเหรอ
คุณเป็นอะไรมากปะ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณเชื่อไอ้ข่าวลือนั่นน่ะ
เขาเล่าเขาลือกันว่า ทีมนักฟุตบอลของเลิศวัฒนานี่ เป็นทีมนักฟุตบอลที่ฝึกกันแบบสุดยอด
โหดแบบฝึกหน่วยซิลอะ รู้จักเปล่าฮะว่าหน่วยซิลอะมันฝึกโหดขนาดไหนแต่ละปีนี่เลิศวัฒนาจะคัดเอานักฟุตบอลฝีมือดี เข้าไปฝึกเป็นจำนวนมากแต่ว่านักฟุตบอลแต่ละคนที่เข้าไป <laughs> ก็ต้องลาออกเพราะใจกระซิวไง ไม่สู้ เพราะค่ายนี้ มีคนตั้งสมญานามว่า มันเป็นค่ายนรก ค่ายนรก นรกเรียนเดียนฟูจักไหม
ลุงเล่าเป็นหนังการ์ตูนไปได้ว่ะ ถ้าอยากให้เชื่อนะเอาหลักฐานมายืนยันดิ อย่าดีแต่โม้ไปวันๆ
โม้เหรอ นี่ นี่เองสี่คนนี่ หาว่าลุงเผือกนี่โม้เหรอ ฮะ
ใช่ จุดแข็งของทีมเลิศวัฒนาก็คือแข็งแกร่งบึกอึดถึกทน เหมือนทุกคนในทีมเป็นแรมโบ้
ที่พร้อมจะประจันหน้าฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าแบบว่ายิง
พอพอได้แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถามจริงคุณจะเป็นลัมโบ้หรือว่าคุณจะเป็นคาราบาวแดงจ๊ะ ฮะ
คาราบาวตรงไหนแรมโบ้สิคุณปะโถเอ้ยแหม
คุณอ่ะมันเวอร์เกินไปแล้วรู้ปะ ถามจริงคุณอินกับหนังเหรอหนังสงครามเหรอฮะ
เปล่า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 ผมก็แค่แบบว่า
ฮะ
กลัวคุณจะไม่เห็นภาพไงก็เลยก็เลยทำให้คุณเห็นว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมันโหดขนาดไหน
อืม
อื ม
หรอ
เอางี้ ถ้าคุณยังไม่เห็นภาพนะคุณลองสมมุติดูว่าทีมเลิศวัฒนาเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ที่คุณกลัวที่สุดในชีวิตอะ คิดดู
แล้วไงอ่ะ
ก็ถ้าคุณยังจะกล้าเตะฟุตบอลกับสิ่งที่คุณกลัวที่สุดในชีวิตอยู่หรือเปล่าล่ะ
ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยคุณ ก็ทีมฟุตบอลกับแมลงสาบไงไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยเชอะ
คุณกลัวแมลงสาบเหรอ เฮ้ยเฮ้ยคุณ
อะไร
ใจเย็นๆเลยนะใจเย็นๆเลย คือว่ามันมีปีเตอร์อะเกาะอยู่ตรงหลังคุณปีเตอร์อะคุณรู้จักปีเตอร์ป่ะ
ปีเตอร์คืออะไร
ปีเตอร์ก็คือแมลงสาบไงคุณคือมันมันมันเกาะอยู่ข้างหลังใช่ใช่ใช่ใจเย็นๆใจเย็นผมก็กลัวเหมือนกันใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็น ใจเย็นคุณใจเย็น
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรมีอะไรเหรอ
คือ พวกเรามีเรื่องอยากปรึกษานะครับ
ได้สิ นั่งเลยต้น
โอ้
มีอะไรเหรอต้น
พวกผมอยากจะถามว่า ทีมที่พวกเราจะลงแข่งขันเป็นทีมต่อไปเนี่ย มันโหดอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงหรือเปล่าครับ
จริงสิต้น
แต่ว่าทีมเลิศพัฒนานะโหดสุดๆซ้อมเหมือนทหารเป๊ะออกไปอย่างวิ่งตอนเช้ายี่สิบโลกลับมาสิบโลนะแล้วก็เตะกระสอบห้ายกเตะเป้าอีกแปดยกแล้วก็กินข้าวเก้าจาน
ต้นที่หลังนะจะฟังใครเนี่ยฟังหูไว้หูรู้ไหม
แล้วไอ้เรื่องที่ ว่าฝึกโหดฝึกหนักนี่จริงไหมครับ
จริงสิ นี่ไง อดีตนักฟุตบอล ที่เคยเล่นกับทีมเลิศวัฒนามาก่อน นี่ นี่น้อง เล่าให้เขาฟังหน่อยสิ ว่าทีมเลิศวัฒนาเนี่ยมันฝึกโหดสักขนาดไหน
เราฝึกกันหนักมาก เพื่อให้นักกีฬาทุกคน มีความอดทนต่อความเจ็บปวดได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่า แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจเลยล่ะ ไอ้บางรายไม่ไหว ก็ถอดใจ เลิกเล่นฟุตบอลไปตลอดชีวิตเลยก็ยังมี พวกเราเน่ะ วิ่งกันวันละหลายร้อยรอบ โหดมาก
วันนี้ทำได้ดีมาก กับการเข้าสถานีต่างๆ
<laughs> โอ้ย แข็งแรงจริงๆ แต่ ไม่รู้ว่าจะมาสู้นักมวยในค่ายฉันได้หรือเส ฮะ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นนะ ก็ต้องลองกันหน่อยว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน
<laughs> ได้เลย <laughs> ลองดู
ไหวไหมผู้พัน
ไหวยังมีอีกหลายเกมนะเส เป็นไง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้
<laughs> ลงเลยเออ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เรื่อง ไม่เป็นตัวสำคัญเลย แข็งแกร่งจริงๆครับ ทีมฟุตบอลของเสอะ นักมวยผมสู้ไม่ได้สักคนเลย ยอมแพ้ยอมแพ้ เฮ้ย นักฟุตบอลในค่ายเนี่ย คนไหนที่ต้องการย้ายไปอยู่ค่ายมวยพี่บ้าง
ผมครับ
ขอบใจเว้ยขอบใจ เฮ้ยผมขอนะคนเนี้ย
คงเป็นแชมป์โลกไม่ได้หรอก แค่นี้ยังสลบเลย ทีมผมอะ เล่นฟุตบอลอย่างเดียวผู้พัน
นายเอ็กซ์ นายเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย นายเชื่อหรือยัง ว่าไอ้ค่ายนรกเนี่ย มันฝึกได้ฮะหรือโหดจนคนพิการขนาดนี้
จริงดิพี่
บอกน้องเขาไปเลย ว่าเรื่องมันจริง
เออ ไม่จริงหรอกครับ
โอ้ อะไรของลุงครับเนี่ยพูดมาทำไมตั้งนาน
ไอ้ไอ้สภาพผมที่มันเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะผมฝึกหนัก จนเครียด แล้วผมก็เลยไปดื่ม จนเมา เดินตกท่อ
โอ้ย
โหลุงพูดอย่างนี้ผมก็หลอนเด็
อ่ะพอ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  ถึงยังไงก็ตามนะเราต้องเตรียมตัวรับมือทีมเลิศวัฒนาให้ได้รู้ไหม เพราะว่าทีมเนี้ย ฝีมือเนี่ย มันไม่ธรรมดาเข้าใจไหม
<laughs> ถึงแม้ว่าทีมเลิศพัฒนาจะแข็งแกร่งแค่ไหนอะนะ แต่ผมก็เชื่อว่าทุกทีมก็ล้วนแต่มีจุดอ่อนเหมือนกันทุกทีมใช่ไหม
ถูก
ใช่ไหม
ใช่
อืมใช่ครับ ใช่ไหมครับพี่
ใช่
<laughs>
เสคะ
เอ้า ที่รัก คุณมานี่ได้ยังไงเนี่ย
เหนื่อยไหมอะคะ
ค่ะค่ะที่รักเหนื่อยค่ะ
บังเอิญว่าเดินมาแถวเนี้ยก็เลยแวะมาดูอะค่ะกลัวจะเหนื่อยแย่เลย
อืมก็คุณมารอนี่แป๊บหนึ่งค่ะ
ทำไมดูก่อนได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
นานไหมอะคะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะ
ค่ะค่ะ
แป๊บเดียวจริงๆนะ
อ่าเลิกแถวเลิกแถว หมดแถวตรง
ทำไมต้องไปตะโกนดังขนาดนั้นพูดจาดีๆเด็กเขาก็ฟังรู้เรื่องนะคะไม่เอานะแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
โอเคไหม
เขาเขา
โอเคนะคะ
เขาขอโทษนะคะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
กลับบ้านได้แล้ว
ทั้งหมดเลิกแถว
ที่รักขาเลิกงานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นรีบกลับบ้านเลยนะก็เมื่อวานเนี้ยคุณยังไม่ได้ทำการบ้านเลย
อ๋อเหรอ
ต้องรีบกลับไปทำนะคะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน